ข้อ 42 เขาให้ x แทนจำนวน 3 หลัก a b c ก็ a จะเป็นหลักร้อย b จะเป็นหลัก 10 แล้ว c จะเป็นหลักหน่วยนะ เพราะฉะนั้นค่า x ก็จะเท่ากับ a คูณ 100 บวก b คูณ 10 แล้วก็บวก c คูณ 1 ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ y เนี่ยเป็นจำนวน 3 หลัก cba ก็ y ก็จะเป็น 100c บวก 10b บวก a แบบนี้นะ โดยที่ a b c เนี่ยเป็น 1 ถึง 9 ที่แตกต่างกัน ข้อนี้เขาให้ S เป็นเซตของ x ที่ x ลบ y มีค่ามากสุด x ลบ y ก็คือเอา 2 ตัวนี้มาลบกัน ก็เอา 2 ตัวนี้มาลบกัน 100a ลบ a เนี่ยจะเป็น 99a 10b ลบ 10b เนี่ยมันจะตัดกันหมดไปนะ แล้วก็ c ลบ 100c ก็จะเป็นลบ 99c ข้อนี้เขาอยากให้ x ลบ y มีค่ามากสุด ก็เนื่องจากตัวนี้มันเป็นการลบกันของ 2 ตัวนี้ ถ้าจะมีค่ามากๆเนี่ย ตัวนี้ต้องมากๆ แล้วตัวนี้ต้องน้อยๆนะ เนื่องจาก a กับ c เนี่ยมันเป็นได้แค่1ถึง9เพราะฉะนั้น a จะมากสุดก็คือ a เป็น 9 แล้ว c จะน้อยสุดเนี่ยก็คือ c เป็น 1 นะ ส่วนค่า b เนี่ยจะไม่มีผลกับค่า x ลบ y เพราะฉะนั้นก็ a เป็น 9 c เป็น 1 แล้ว b เป็นอะไรก็ได้ ก็จะทำให้ x ลบ y มีค่ามากสุด เพราะฉะนั้น x ทั้งหมดที่เป็นไปได้ก็คือ a เป็น 9 c เป็น 1 แล้วก็ b เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำกับ a กับ c นะ ก็ข้อนี้เขาถามผลบวกของสมาชิกใน S ก็เอาทุกตัวพวกนี้มาบวกกัน ก็จะได้เท่านี้นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 6657 นั่นเอง